ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่นะครับ ที่ถนนพลานนกนี่เอง กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ซึ่งครั้งนี้มาในรูปแบบของแชมป์ชนแชมป์เลยนะครับ ซึ่งเราได้เชิญแชมป์ที่ได้คะแนนรวมสูงสุดมาถึง สี่ ท่าน มาประชันการทำอาหารกันอีกครั้ง โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิละครับจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิแชมป์ชนแชมป์ครับผม
คุณนาวิบาชมเชิงแพเชฟประจวบนิรังสรรค์เชฟนานา จงเลิศเจษฎาวงศ์คั่วกลิ้งไก่ กุ้งทอดซอสทาทาสเต็กปลาทอด mayo spicy และพาวเวอร์บอลพะแนงไก่พะแนงไก่กับสเต็กไก่ชีสลาวา ทอดมันกุ้ง และสปาเกตตี้คั่วกลิ้งกุ้ง Let's go
เอาละครับ ผู้เข้าแข่งขันคนที่ สอง ของเรานะครับ คุณชญานันท์แชมป์ประจำเดือนตุลาคมนี้เองนะครับ วันนี้ได้รับโจทย์เป็นคั่วกลิ้งไก่และกุ้งทอดซอสทาท่าล่ะครับ ตอนนี้กำลังไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วนะครับ หลังจากที่คุณชยานันท์ซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำเมนูคั่วกลิ้งไก่ก่อนเลย เริ่มจากนำอกไก่บดนะครับ ลงไปผัดลงในกระทะ ตามด้วยผงปรุงรสคั่วกลิ้ง ตราโกกิซูเชฟ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ ผัดให้เข้ากัน ใส่พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบและใบมะกรูดซอย ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง เสร็จแล้วก็ปิดไฟ เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ได้เมนูคั่วกลิ้งไก่ที่พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับและตอนนี้คุณชยานันท์ก็เริ่มทำเมนูที่ สอง กันต่อเลยนะครับ เริ่มจากเทแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดนะครับของโกกิ และก็เกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิเตรียมไว้ครับ และก็นำกุ้งสดมาเคล้าผสมกับเกลือป่นเสริมไอโอดีน พริกไทยป่น และก็มาคลุกกับแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดก่อนจะนำไปชุบกับไข่ไก่ และก็คลุกกับเกล็ดขนมปังชุบทอดอีกครั้งนะครับ จากนั้นก็นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นร้อนเตรียมไว้นะครับ ทอดจนสุกกรอบสีเหลืองทองน่ารับประทานเลย เสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับ และตอนนี้คุณชยานันท์ก็นำมายองเนส มัสตาร์ด หอมหัวใหญ่สับละเอียด ไข่ต้มสับละเอียด น้ำมะนาว พริกไทยป่น และเกลือป่นเสริมไอโอดีน มาเคล้าผสมให้เข้ากันเป็นซอสทาท่านั่นเองแหละครับ เพื่อที่จะรับประทานคู่กับกุ้งทอดแสนกรอบของเรานะครับ และตอนนี้ทั้งคั่วกลิ้งไก่และกุ้งทอดซอสทาท่าของคุณชยานันท์ก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วนะครับ
พี่ชนานันท์คั่วกลิ้งไก่กับกุ้งทอดซอสทาทา
ขอฝากท่านกรรมการทุกท่านนะคะ ช่วยพิจารณาแล้วก็แนะนำในสิ่งที่ได้ทำมาเนี่ยค่ะว่ามันมีรสชาติยังไง แล้วมีอะไรที่ควรจะต้องแก้ไขอะค่ะ
ก็คั่วกลิ้งก็หอมนะครับ รสชาติครบรสนะครับ ถึงเครื่อง ส่วนกุ้งทอดก็ทอดได้ดีมากครับ
อันนี้ในส่วนคั่วกลิ้งรสชาติจัดจ้านมากอร่อยครับ กุ้งทอดอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะอร่อยอร่อยดีมากๆครับ
ครับ ครับ
เราชอบคั่วกลิ้งมากเลยอะ
โอ้โหดูหน้าเชฟโอ้โห
มันไม่ใช่คั่วกลิ้งที่กินแล้วเผ็ดจัดจนกินต่อไม่ได้อะตัวต่อไปคือกุ้งทอดซอสทาท่าเนอะตัวกุ้งก็มีรสเกล็ดก็อร่อยแล้วก็ซอสทาท่าก็เข้ากันได้พอดีค่ะ
ครับ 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 ปรบมือพี่ชนานันท์
เอาละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าใครที่จะทำอาหารได้ทันตามเวลาที่กำหนด และอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด พร้อมกับคว้ารางวัล Champ of the Champ อร่อยทุกที่กับโกกิไปได้รอติดตามกันในสัปดาห์หน้านะครับ